ก็อันนี้ก็เป็นคู่แรกนะครับยังไงก็ใส่ให้สนุกนะครับวันนี้
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติที่มาร่วมกิจกรรมการต่อสู้อีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับคุณตั้มครับ
ขอบคุณมากๆครับ ผู้พัดของผม
มินมินมินอ่อน
อากาศเป็นใจ
มิน มินอ่อนนุช มินอ่อนนุชพี่ เต๋า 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 เต๋ามาสเตอร์บ็อก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลองเตยสตรีทศึกสลัมไฟครั้งที่สิบ Happy Birthday เสี่ยซันนี่เอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนล็อกหนึ่งสามนักสู้ฝั่งซ้ายมือผมชื่อว่า
มินอ่อนนุชครับ
มินอ่อนนุชนะครับ และผู้ชกของเขาชื่อว่า
เต่ามันเตอร์บ็อกครับ
เต๋ามันเตอร์บ็อกเจอกันในกติกามวยสากลหนึ่งยกสามนาที ไม่โจมตีท้ายทอยและแนวกระดูกสันหลังเชื่อฟังคำสั่งของกรรมการนะครับ ขอเชิญกรรมการจาก ยู เอ็ม อาร์ ครับ
เอาละครับคู่นี้จะเป็นการชกมวยสากล หนึ่งยกสามนาทีระหว่างมินอ่อนนุชและก็เต๋า
ขอเสียงห้องเชียร์หน่อยเร็ว
เอาเลยครับผมหนึ่งยกสามนาทีมีเท่าไหร่ใส่หมดไม่ต้องคิดเยอะมวยมียกเดียวไม่ต้องคิดเยอะ เลยครับ จากการมีชั้นมีเชิงครับผม มีชั้นมีเชิงครับผม อินโยเต๋าเต๋าทำไงเต๋าตั้งรับอินโยไงครับ footwork ครับผม footwork ครับ footwork ครับ ใกล้ๆเลยพี่ใส่เลยใส่เลย ใกล้ๆเลยครับผม
สามนาทีนะครับใส่ได้ใส่เลย
ยึดยึดยักยึด ยึดยักยึด
ชกนะครับชก
กรรมการเตือนแล้วนะครับพี่ อย่าให้มีครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่
เอาละครับผมเอามาดูเดือดเลยพี่ขอดูเดือดหน่อยคู่นี้
ไม่เบาครับ เด็กมันของ
ครับต่างคนต่างแลกหมัดแล้วครับผมต่างคนต่างแลกหมัดแล้วครับ เต๋าต่อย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 มินอย่ารับเยอะครับมินอย่ารับเยอะครับ เละแล้วครับ เละแล้วเซฟแมนเละแล้วครับ อย่ารับเยอะนะครับอย่ารับเยอะนะครับพี่ ห้า หน่อยขอโทษหน่อย โอเคครับผมยังไหวอยู่โดนไปหนึ่งนับครับ เอาได้ครับครับผม หนึ่งต่อยต่อย ไม่เป็นไรครับผมความแรงมันได้
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ความแรงมันพามา โอเคครับไม่ไหวยกครับ